สวัสดีครับนิสิต วันนี้ผมจะมาบีฟแลบเรื่องแรงลอยตัวนะครับ แรงลอยตัวเนี่ยเราเขียนสัญลักษณ์เป็น เอฟ บี นะครับ เท่ากับ rho F คูณกับ G คูณกับ วี เอฟ นะครับ rho F นะครับในการทดลองเนี่ยเราจะใช้ น้ำนะครับ ก็จะเป็น rho ของ น้ำ ส่วน G เนี่ยคือความเร่งโน้มถ่วงนะครับ เราจะใช้ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ส่วน วี เอฟ เนี่ยก็คือ V ของวัตถุส่วนที่จมนะครับ เราเขียนว่า V จมแล้วกันนะครับ ในการทดลองตอนที่หนึ่งและตอนที่สองเนี่ยเราจะใช้วัตถุเป็น พี วี ซี นะครับ สามชิ้น ชิ้นที่ A B และก็ C นะครับ ในการทดลองตอนที่หนึ่งเราจะทำการทดลองหาค่าความหนาแน่นของน้ำนะครับ ก็คือโรน้ำตัวนี้ โดยอาศัย แรงลอยตัวนะครับ แรงลอยตัวก็ มาดูภาพที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็นวัตถุถูกแขวน ด้วยเชือกนะครับ เมื่อวัตถุอยู่ในสมดุลเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเราสามารถเขียน free body diagram ได้นะครับ ก็จะมีแรงตึงเชือกนะครับในทิศขึ้น แล้วก็มีน้ำหนัก เอฟ จี ในทิศลงนะครับ ซึ่ง เอฟ จี เนี่ยมันก็เท่ากับมวลคูณกับความเร่งนะครับ เอ็ม จี เมื่อวัตถุอยู่ในสมดุลในแนวดิ่งนะครับ เราก็จะเขียนได้ว่าขนาดของแรงในทิศขึ้น ที หนึ่ง นะครับ เท่ากับขนาดของแรงในทิศลง เอฟ จี ซึ่ง เอฟ จี เนี่ยก็เท่ากับ เอ็ม จี ที หนึ่ง เนี่ยคือแรงตึงเชือก ในการทดลองจริงเนี่ยเราก็จะใช้ ตาชั่งสปริงนะครับ ตาชั่งสปริง ในการวัด ที หนึ่ง ดังนั้นก็จะพบว่า ที หนึ่ง มันก็คือน้ำหนักของวัตถุ ที่ชั่งในอากาศนะครับ ดังนั้นเมื่อเราชั่งวัตถุด้วยตาชั่งสปริง เราก็จะบันทึกผลเป็น ที หนึ่ง จากนั้นมาพิจารณาภาพที่สอง เราเอาวัตถุชิ้นเดิม ชั่งในน้ำ โดยที่วัตถุนั้นจะต้องจมทั้งชิ้นนะครับ เมื่อพิจารณา free body diagram เนี่ยนะครับ ก็จะพบว่ามันมี แรงลอยตัวเนื่องจากน้ำ เอฟ บี ขึ้นมานะครับ เช่นเดิมระบบอยู่ในสมดุลในแนวดิ่งนะครับ เราก็จะเขียนว่า ขนาดของแรงในทิศขึ้น ก็มี ที สอง แรงตึงเชือกนะครับ บวกกับ ขนาดของแรงในแรงลอยตัวนะครับ ทิศขึ้น ก็จะเท่ากับ ขนาดของแรงในทิศ ลง เอฟ จี นี้เราอยากจะเขียน ให้มีแต่ เอฟ บี นะครับ ก็เอา ที สอง เนี่ยลบออกทั้งสองฝั่งก็เท่ากับ เอฟ บี เท่ากับ เอฟ จี ลบกับ ที สอง ซึ่งก็คือ สมการนี้นะครับ แต่ จากตอนจากภาพที่หนึ่งเนี่ยไอ้เจ้า เอฟ จี เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ ที หนึ่ง นะครับนั้นจากสมการด้านบนเนี่ยก็เหลือเป็น แรงลอยตัวเท่ากับ ที หนึ่ง ลบ ที สอง นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า ที สอง เนี่ยมันคือน้ำหนักของวัตถุนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราชั่งด้วยตาชั่งสปริงนะครับ ก็คือ มันก็คือน้ำหนักของวัตถุที่ชั่งในน้ำนั่นเอง เราก็จะอ่านตาชั่งสปริงแล้วบันทึกเป็น ที สอง สรุปว่าสมการนี้นะครับ สมการนี้แรงลอยตัวของวัตถุนะครับ ที่น้ำกระทำเนี่ยนะครับ ก็จะหาได้จาก น้ำหนักของวัตถุที่ชั่งในอากาศหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ลบกับน้ำหนักของวัตถุที่ชั่งในน้ำนะครับ ที สอง อันนี้เราก็จะ หาแรงลอยตัวที่น้ำกระ ที่น้ำกระทำกับวัตถุได้ละนะครับ แต่ในตอนที่หนึ่งเนี่ยเราต้องการหาความหนาแน่นก็ โยงมาหาสมการนี้แล้วกันนะครับ เอฟ วี เท่ากับ rho นะครับ จี วี V นี่ ก็คือปริมาตรส่วนที่จม ดังนั้นเราต้องการหานะครับ เราต้องการหา โรน้ำนะครับ ดังนั้น โรน้ำเนี่ย ก็จะเท่ากับ นะครับก็เท่ากับ ที หนึ่ง ลบ ที สอง นะครับ หารด้วย G แล้วก็คูณกับ V จม นี่คือสมการที่เราจะ ใช้คำนวณหาความหนาแน่นของน้ำในตอนที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นสิ่งที่นิสิตต้องทำก็คือ หนึ่ง ชั่ง น้ำหนักของวัตถุในอากาศบันทึกในหน่วยนิวตัน ชั่งวัตถุในน้ำแล้วก็บันทึกผลในหน่วยนิวตัน นะครับ ส่วน V จมเนี่ยนะครับ V จม ก็ เราจะใช้นะครับ V จมเนี่ยนะครับ เราจะ นำถ้วยยูเรกาเนี่ยนะครับมาเป็นภาชนะแล้วก็จุ่ม วัตถุก็คือท่อ พี วี ซี เนี่ยลงไป สำหรับการชั่งน้ำหนักในน้ำ น้ำส่วนที่ล้นออกมาเนี่ยเราก็จะใช้บีกเกอร์รองไว้ น้ำส่วนที่ล้นออกมามันก็คือปริมาตรของวัตถุส่วนที่จมนะครับ ซึ่ง เมื่อเรา ชั่งเราตวงปริมาตรเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องบันทึกผลเป็นหน่วยลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วน G ความเร่งความเร่งโน้มถ่วงของโลกก็ใช้ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เนื่องจากมันเป็นการทดลองนะครับ เราก็จะใช้วัตถุทั้งหมด สาม ชิ้นนะ นิสิตก็จะได้เราก็นิสิตก็จะคำนวณโรของน้ำเนี่ย ออกมาทั้งหมด สาม ค่า ซึ่ง สาม ค่าแน่นอนมันต้องใกล้เคียงกันนะครับ จากนั้นก็หาค่าเฉลี่ยนะครับ เอาโรของน้ำจาก ครั้งที่หนึ่งบวกครั้งที่สองบวกครั้งที่สามแล้วก็หารสามก็จะได้ โรของน้ำ ตัวเฉลี่ยออกมานะครับว่า เท่ากับเท่าไหร่นะครับ หน่วยของ ความหนาแน่นก็ออกมาเป็นกิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็สำหรับตอนที่หนึ่งก็มีแค่นี้นะครับ